ตอนนี้เราอยู่ทางขึ้นจุดชมวิว ผาหนามไซ ใช้เวลาประมาณ 30 นาที ไป เจอกัน นี่ครับทางขึ้นก็จะลื่นๆหน่อย ฝนตก
แต่ดีนะรองเท้าหนูกันลื่น
โอ้ยลื่นใช้ได้เลย เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับ มาถึงครึ่งทางแล้ว สภาพสมาชิกแต่ละคน
จะตายแล้ว
นะอย่ามา
ดูรองเท้า
แม่บอกว่าเอากระเป๋าสะพายฝากกับแม่มี่ก็ไม่ฝาก
สมาชิก 200 เมตร
ไม่ไหวแล้วขอลงไปลูกปะ
เขาจะไม่ขึ้นต่อกันแล้วเนี่ย
ไม่เอาเลยไม่ไหวอะ
ผาหนามไซใครชวนมา 300 เมตรแล้ว
แต่คนที่ชวนมาเขาหายไปกันแล้ว
อีก2คนสมาชิกลงไปแล้ว อีก 80 เมตร ไปครับ เจอกันข้างบน
The stone stick stones.
Shit, huh?
It's bad weather yesterday.
ว้าว วิวสวยมาก คุ้มค่า 30-40 นาที บอกได้เลย วิวสุดยอดมากครับ ผาหนามไซ วังเวียง ลาว
高军，我就在附近玩呢。高军过去跟他们闹，就闹着玩啊，噔就给他推下去了。那推下是啊，跟里头。我一看过来我赶紧两下我就。
กลับแล้วอ่ะ
ใส่รูปแบบนั้นมาดูดิ ขึ้นไปข้างบน
ไปขี่รถแบบนี้ไปขี่หลังรถอันนั้นนะ
เดี๋ยวไหม เอาขาลงอ่ะ เอาก้นลงอ่ะยังเจ็บเลยอ่ะ หนูขออุ้มอะไรกันก่อนนะ เอาตามหนูมาดิ
วิวสวยมาก
โอเค เสร็จแล้ว
วู้
เดี๋ยวนะ
สุดยอด
โอเคโอเคนะ โอเคถ่ายให้ลูกชายเลย
เขาไม่กลัวเลยนะ
ลูกชายใช่ไหม โอ้คนที่เท่าไหร่ครับ
คนเดียวครับ
โอ้
กลัวไหม
โอเคหยุดเวลาเลยครับ ถ่ายแล้ว
กลัวไหมลูก
ไม่
ไม่กลัวสนุกดี
สนุกไหม
โอเคถ่ายรูปตัวนี้ก่อนแล้วเขาไม่กลัวสักนิดเลย
<laughs> ไม่กลัวเลย
เขาชอบ
ชอบครับ
โอเคอุ้มเลยโดนอุ้มเลย
สนุกไหม
โอเค
เสียวไหม สนุกไหม อันนี้คืออะไร
แซนด์วิช
เขาเรียกอะไร แซนด์วิชแซนด์วิชเหรอ แซนด์วิชลาว ข้าวจี่ปาเต้เบอร์เกอร์ โรตี มีหมดครับพี่น้อง สักหน่อยก่อนกลับ